สยามสยองนำเสนอ เสียงหอนสั่งตาย มนุษย์หมาป่าทมิฬ สารจากอดีต เช้าวันหนึ่งในกรุงเทพ ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชาติ ผู้กองชาติกำลังง่วนอยู่กับกองเอกสาร เสียงเคาะประตูพร้อมพลนำสารก็นำโทรเลขด่วน จากผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางมาถึง ข้อความสั้นกระชับ แต่ชวนให้ใจเต้นระรัว เกิดเหตุสัตว์ร้ายอาละวาดตายสามศพ ลักษณะคล้ายคดีเก่า ต้องการตัวด่วน ชาติไม่รอช้า เพราะนั่นหมายถึงโอกาสที่เขาจะได้กลับไปเยือนถิ่นเก่า และพบกับลุงใหญ่ พรานคู่ใจที่ร่วมเป็นตายกันมาในศึกเสือสมิงเมื่อสองปีก่อน บ่ายคล้อยวันถัดมาชาติได้พูดคุยกับท่านผู้ว่าได้ความว่า
ร้ายตัวนี้ทำร้ายชาวบ้านสามคนแล้ว
มีใครเคยเห็นมันบ้าง
ไม่มีใครเห็นตัว แต่เหตุเกิดทุกคืนเดือนเพ็ญ
คืนเดือนเพ็ญ
สามเดือนมานี้มีชาวบ้านละแวกวังเหนือ ป่าไม้ เสียชีวิตสามราย และที่สำคัญทุกคนถูกสัตว์ทำร้ายในคืนเดือนเพ็ญเหมือนกันหมด และดูลักษณะการตายเกิดจากสัตว์ชนิดเดียวกัน อาจจะตัวเดียวกันเลย น่าจะเป็นเสือ และชาวบ้านร่ำลือกันไปต่างๆ นานา สร้างความหวาดกลัว จนไม่มีใครกล้าออกไปไหนตอนกลางคืน โดยผู้ว่าให้คนมาช่วยผู้กองชาติคือพรานใหญ่ และจาหนุ่ย จะอำนวยความสะดวกให้เรื่องที่พักเรื่องรถ ลุงใหญ่รอชาติอยู่ที่รถ ชาติดีใจมาก ทักทายกันและออกเดินทางทันที
สวัสดีครับลุงใหญ่
จาหนุ่ยดีใจมากที่ได้พบกับชาติ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เพราะถือว่าเป็นตำนานผู้ปราบเสือสมิงร้อนศพ
ยินดีที่เจอกันอีกครับ
จนมาถึงบ้านลุงใหญ่ ชาติได้คุยกันจนรู้ว่า ลุงใหญ่ได้รับการติดต่อจากผู้ว่าให้มาดูเรื่องนี้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค้างคืนนี้อีกคืนแล้วค่อยไป
และได้เข้าไปดูที่เกิดเหตุแล้วมันเหมือนเหตุการณ์ย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีมาแล้ว ลุงใหญ่จำได้ติดตากับเหตุที่เกิดกับพ่อ และเชื่อว่าไม่ผิดไปจากนี้ มันคือฝีมือของไอ้หมาป่าลูอิส แต่ชาติก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะตอนนี้ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ ลูอิสมันต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ปีแล้ว ไม่น่าจะมีเรี่ยวแรงทำอะไรได้แล้ว ชาติพูด ลุงใหญ่พยักหน้าและพูดว่า ต้องไปดูให้เห็นกับตา มิสเตอร์ลุยส์เสียชีวิตไปนานแล้ว และปีหน้านี้รัฐบาลไทยได้เพิกถอนสัมปทานจากบริษัทอังกฤษ ด้วยเหตุผลทางการเมือง และจัดตั้งบริษัทไม้ไทยจำกัดขึ้นมาดำเนินการแทน ทำให้ปางไม้ของหลุยส์จะต้องปิดตัวลง ปางไม้ตอนนี้คนงานต่างชาติเหลือน้อยลง และเครื่องจักรบางส่วนก็จะถูกขนไปที่พม่า นายฝรั่งที่เข้ามาดำเนินการนี้น้อยคนที่จะได้เห็นหน้า รู้แต่ว่าเป็นฝรั่งผมขาว เคราขาว แก่แล้ว รูปร่างสูงใหญ่ ชาติได้ขอให้จาหนุ่ยเข้าไปหาข่าวในปางไม้ สองวันต่อมาจาหนุ่ยได้กลับมาบอกข่าวว่าฝรั่งชื่อปีเตอร์ ตาบอดข้างซ้ายและใช้ที่ปิดตาตลอด เป็นคนดุร้ายมาก มาจากปางไม้พม่า ดูแลเรื่องแรงงานและการขนย้ายเครื่องจักรไปพม่า เพิ่งเข้ามาได้สี่เดือนนี้เอง ตัวจาหนุ่ยไม่เคยเห็นหน้า สืบและสอบถามจากคนงานเอา เพราะปีเตอร์นั้นไม่เคยออกจากปางไม้เลย แต่ได้ข่าวว่าวันมะรืนนี้มันจะเข้ามาทำธุระที่บ้านหลุยส์ ทีนี้ถ้าอยากเห็นหน้าต้องไปดักดูที่บ้านนั้น จาหนุ่ยบอก การเผชิญหน้า หน้าคฤหาสน์ไม้สัก ลุงใหญ่พอรู้ว่าฝรั่งปีเตอร์ตาซ้ายบอด ลุงใหญ่ลำพึงหรือว่าเป็นมัน ผู้กองเราต้องไปดูให้เห็นกับตาแล้วล่ะ ทั้งสองวางแผนไปดูหน้าปีเตอร์ โดยแยกย้ายกันไปคนละฝั่งถนน ส่วนจ่าให้หาแรงงานช่วยดูเส้นทางที่รถของปีเตอร์เข้ามา และคอยให้สัญญาณถ้าเห็นรถเข้ามาแล้วให้แจ้งด้วย เช้าวันนั้นมาถึง ทุกคนเข้าประจำจุดสังเกต ลุงใหญ่อยู่แถวแถวหน้าประตูทางเข้าบ้าน ชาติอยู่ห่างออกไปอีกฝั่งของถนน จาและลูกน้องกระจายกันไปตามหัวโค้ง สายลมร้อมอบอ้าว พัดฝุ่นแดงตลบอบเอาไปทั่วบริเวณหน้าทางเข้าปางไม้เก่า ลุงใหญ่ในวัยชราที่ยังดูทะมัดทะแมง ยืนพิงต้นสักใหญ่ สายตาคมกริบจับจ้องไปที่ถนนลูกรัง มันมาแล้วครับ จาหนุ่ยกระซิบเสียงเครียด รถจี๊ปวิลลิส เอ็ม บี สีเขียวขี้ม้าแล่นฝ่าฝุ่นเข้ามา คนขับเป็นแขกซิกโพกหัว แต่คนที่นั่งข้างๆทำเอาบรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบลง ชายชราผมขาวโพลน ร่างกายดูเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แต่กลับนั่งหลังตรงสง่าผ่าเผย ที่สำคัญคือ ผ้าคาดปิดตาข้างซ้ายสีดำสนิทตัดกับผิวซีดเผือด วินาทีที่รถชะลอตัวเพื่อเลี้ยวเข้าคฤหาสน์ปีเตอร์หันขวับมามองลุงใหญ่ราวกับจับวาง ไม่ใช่การมองแบบคนแก่สายตาฝ้าฟาง แต่เป็นการจ้องมองของสัตว์นักล่าที่จำเหยื่อและศัตรูของมันได้แม่นยำ รถหยุดกึก ฝุ่นจางลง ปีเตอร์ลุกขึ้นยืนช้าๆบนรถจี๊ปสยะยิ้มมุมปาก เผยให้เห็นฟันที่ดูจะแหลมคมผิดปกติ ลุงใหญ่ไม่หลบตา มือกร้านกำด้ามมีดหมอที่เอวแน่น กระแสจิตสังหารพุ่งเข้าปะทะกันจนจ่าหนุ่ยและชาติที่ซุ่มอยู่อีกฝั่งยังรู้สึกขนลุกชัน มันไม่ได้พูดอะไร แต่สายตาข้างเดียวที่เหลืออยู่นั้นบอกชัดเจน ข้าจำแกได้ และคืนพระจันทร์เต็มดวงนี้ แกคือรายต่อไป
พรุ่งนี้แกคือรายต่อไป
ความลับกระสุนเงิน
เป็นแบบนี้จริง ๆ มันอมตะหรือเปล่า
เหลือเชื่อ
คืนนั้นที่เรือนพัก ลุงใหญ่นั่งขัดมีดหมอด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มันคือไอ้ลุยอิสจริงๆ ข้าจำกลิ่นสาบสางของมันได้ แต่มันน่าจะตายไปตั้งห้าสิบปีก่อนแล้ว ร่างกายคนเราจะอยู่ยั้งยืนยงขนาดนี้ได้ยังไง ชาติวางถ้วยกาแฟลง แววตาครุ่นคิด ลุงครับ ตอนผมไปฝึกหลักสูตรจู่โจมที่อังกฤษ ครูฝึกเคยเล่าตำนานท้องถิ่นให้ฟัง เรื่องของ Beast of Gévaudan สัตว์ร้ายที่ฆ่าคนไปเป็นร้อย ไม่มีอาวุธใดสังหารมันได้ จนกระทั่งนายพรานชองชาสแตลใช้สิ่งหนึ่งปลิดชีพมัน อะไรหรือคุณชาติ ลุงใหญ่เงยหน้าถาม กระสุนเงินครับ และสิ่งที่ทำให้มันกลายร่าง ไม่ใช่แค่การโดนกัด แต่คือการทำสัญญากับซาตานผ่านเครื่องราง อย่างเช่น เข็มขัดหนังหมาป่า
My son, you become immortal when wears this magical belt.
ลุงใหญ่ตาเบิกกว้าง เข็มขัด ตอนที่พ่อข้าสู้กับมัน พ่อบอกว่าฟันที่เอวมันไม่เข้า เหมือนมันคาดอะไรเหนียวเหนียวๆไว้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องเตรียมของรับมือมันแล้ว ทั้งสองใช้เวลาที่เหลืออีกสองวัน หลอมเครื่องเงินเก่าๆของแม่ลุงใหญ่ เทลงเบ้าหลอมดินเหนียว กลั่นออกมาเป็นลูกปืนลูกซองหัวเงินจำนวนสามนัด เพียงพอสำหรับการเดิมพันด้วยชีวิต คืนเดือนเพ็ญและการลวงสังหาร The Climax คืนพระจันทร์เต็มดวง แสงนวลส่องกระทบหน้าผาหินจนสว่างราวกับกลางวัน แต่เป็นความสว่างที่วังเวงจับใจ ลมหนาวพัดกระโชกเสียงดังหวีดหวิว แต่จู่ๆทุกอย่างก็เงียบกริบ เสียงแมลงกลางคืนหยุดร้องพร้อมกัน ราวกับนัดหมาย เสียงหอนโหยหวนดังมาจากตีนเขา ไม่ใช่เสียงหมาป่าธรรมดาแต่มันแหบพร่าและส่งพลัง กลิ่นสาบสางเหม็นเน่าเหมือนซากศพโชยมาแตะจมูก ลุงใหญ่ยืนเด่นเป็นเป้าล่ออยู่กลางลานหิน มือถือปืนลูกซองเดี่ยว นิ่งสงบดั่งรูปปั้น เงาทะมึนขนาดใหญ่ค่อยๆ เคลื่อนออกมาจากแนวป่า มันยืนสองขาได้เหมือนคน แต่โครงสร้างบิดเบี้ยว ขนสีเทาเงินย้อนแสงจันทร์ ดวงตาข้างขวาแดงฉานดังไฟนรก ส่วนข้างซ้ายบอดสนิทมีรอยแผลเป็นพาดผ่าน มันแสยะยิ้ม รู้ว่าเหยื่อรออยู่ มันมั่นใจในความเป็นอมตะของตนเอง เข้ามาสิวะ ไอเดรัจฉาน ลุงใหญ่ตะโกนท้า เจ้าสัตว์ร้ายคำรามลั่นด้วยความเร็วเหลือเชื่อ ระยะ ยี่สิบเก้า หดเหลือ ห้าเก้าในพริบตา ปัง ลุงใหญ่ลั่นไกมัดแรก กระสุนเจาะเข้าที่ไหล่ซ้ายของมันจนขนกระจุย แต่มันเพียงแค่ผงะเล็กน้อย แผลนั้นสมานตัวอย่างรวดเร็ว มันหัวเราะในลำคอเสียงต่ำๆ ย่ามใจว่าปืนกระจอกทำอะไรมันไม่ได้ มันง้างกรงเล็บ เตรียมตะปบหัวชายชราให้แหลกคามือ ตอนนี้เลย เสียงตะโกนของชาติ ลุงใหญ่ทิ้งตัวม้วนกลิ้งหลบไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นวิถีกระสุนจากหน้าผาด้านบนที่ชาติซุ่มอยู่ เสียงปืนไรเฟิลคำรามก้องหุบเขา กระสุนเงินนัดแรกเจาะทะลุกลางอก สลายมนต์ดำที่คุ้มกันร่าง กระสุนนัดที่สองตามมาติดติดๆเจาะกะโหลกของมันจนสะบัดหงายหลัง เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานดังลั่นป่า ร่างอันมหึมาดิ้นพราด ควันสีดำพวยพุ่งออกจากบาดแผล กลิ่นเนื้อไหม้คละคลุ้ง ลุงใหญ่ไม่รอช้า วิ่งเข้าไปใช้มีดหมออาคม ตัดฉับเข้าที่เข็มขัดหลังเก่าคร่ำครึที่เอวมันจนขาดสะบั้น ทันใดมัน ร่างมนุษย์หมาป่าก็บิดเบี้ยว หดเล็กลง ขนสัตว์หลุดร่วง กลายเป็นร่างของชายชราผิวขาวที่นอนหายใจรวยริน ดวงตาแดงกล่ำค่อยๆ ซีดลงจนไร้แวว ลุงใหญ่โยนเข็มขัดหลังเส้นนั้นเข้ากองไฟที่ก่อเตรียมไว้ เปลวไฟลุกโชนเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนครั้งสุดท้ายของดวงวิญญาณร้ายที่ถูกปลดปล่อย บทส่งท้าย เช้าวันใหม่ แสงอาทิตย์ขับไล่ความมืดมิด ชาติและลุงใหญ่ยืนดูหลุมศพไร้ชื่อที่เพิ่งกลบฝัง ถ้าไม่ได้แผนของลุง ผมคงยิงพลาด ชาติเอ่ยขึ้น พลางมองมือตัวเองที่ยังสั่นเล็กน้อย ถ้าไม่ได้ความรู้ของเองข้าคงเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้ว ลุงใหญ่ตบไหล่ผู้กองหนุ่มเบาๆ จบเส้นกันที ตำนานผีฝรั่ง ป่านี้จะได้สงบสุขสักที
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ